ต่อไปเชิญท่านณัฐวุฒิบัวประทุมและตามด้วยท่านนิคมบุญวิเศษนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขอท่านประธานเป็นผู้แปรยติในมาตราเจ็ดงบประมาณรายจ่ายของสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานในกำกับซึ่งผมขอแปรยติตัดลบงบประมาณลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากวงเงิน สองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทเศษลดลงอีก สองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทเศษ ท่านประธานครับหน่วยรับงบประมาณที่อยู่ในมาตราเจ็ดนั้นมีหลายหน่วยรับงบประมาณครับผมคงไม่สามารถที่จะพูดลงรายละเอียดทั้งหมดได้ มีบางประเด็นที่เพื่อนสมาชิกท่านได้พูดไปแล้วแต่ผมยังจำเป็นต้องย้ำด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน อย่างเช่นกรณีของสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดอง งบประมาณท่านไม่เยอะหรอกครับสำหรับหน่วยงานนี้นะครับในการขอรับงบประมาณทั้งสิ้นประมาณสามสิบเอ็ดล้านบาทเศษ ผมเห็นเอกสารที่ท่านส่งให้สภาผู้แทนราษฎรในทุกๆไตรมาสในทุกๆปีว่าแผนปฏิรูปนั้นมีความก้าวหน้าเป็นแบบใดประการใดพวกเราก็แซวกันว่ารูปเล่มท่านก็สวยขึ้นทุกปี ผมไม่มีโอกาสได้ลงรายละเอียดว่าท่านใช้งบประมาณในการทำรูปเล่มที่สวยงามส่งสภานั้นมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าในวงเงินสามสิบเอ็ดล้านบาทนั้นผมพบว่ามันมีค่าใช้จ่ายหลายประการที่ยังจำเป็นต้องตัดลบหรือถึงขนาดที่จำเป็นหรือควรจะต้องยุบหน่วยงานนี้ในอนาคตอีกครับ เช่นกรณีแผนการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความสามัคคีปรองดองสี่ล้านบาทนั้นผมไม่ทราบว่าท่านใช้ความหรือความหมายคำว่าสามัคคีปรองดองอย่างไรท่านนิยามแบบที่พวกเรานิยามในสถานการณ์ทางการเมืองแบบนี้หรือไม่ งบประมาณที่พูดถึงการจัดหลักสูตรนะครับที่เรียกว่าปยป ห้าล้านบาทนั้นจำเป็นมากน้อยขนาดไหนมันแตกต่างกับหลักสูตรต่างๆที่ทุกๆหน่วยงานพยายามสร้างแล้วในปัจจุบันระบบการอบรมนั้นก็ไม่สามารถไปออนไซต์หรือไปเรียนในสถานที่ได้ต้องมาปรับการเรียนในแบบระบบออนไลน์แต่ยังมีการใช้งบประมาณถึงขนาดห้าล้านบาทนั้นจำเป็นต้องตั้งคำถามและขอปรับลดครับ มีหลายโครงการนะครับเช่นรางวัลเลิศรัฐมีหลายประเด็นที่น่าสนใจแต่มีอยู่ตัวหนึ่งครับเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการจ้างที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาแรงจูงใจในการสร้างนวัตกรรมการปฏิรูปประเทศ สองจุดสาม ล้านบาท ด้วยความเคารพครับนี่ท่านจ้างโทนี่โรบินหรือนิกวูจิซิกมาจากต่างประเทศเหรอครับ สองจุดสาม ล้านบาทท่านจ้างใครครับถ้าผมเป็นกรรมาธิการในสภาในส่วนของงบประมาณผมจะถามทันทีว่าใครที่รับเป็นวิทยากรในการอบรมสร้างแรงจูงใจ แล้วไอ้การปฏิรูปประเทศเนี่ยมันต้องมีการสร้างแรงจูงใจในการทำงานเหรอครับถ้าเห็นว่านั่นคือเป้าหมายที่ควรจะต้องดำเนินการฉะนั้นในภาพรวมครับในส่วนของปยป.ถึงขนาดต้องยุบก็ยุบแต่ถ้าไม่ยุบก็จำเป็นต้องตัดงบประมาณลงต่างๆซึ่งมีหลายรายการดังที่ผมนำเรียนนั่นเป็นประการที่หนึ่งครับ ประการที่สองครับท่านประธานครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาหรือถ้าพูดกับภาษาบ้านๆชาวบ้านเข้าใจก็คือที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้รับงบประมาณทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทเศษครับ แต่ในบรรดาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาทเศษนั้นเป็นค่าเบี้ยประชุมกรรมการกฤษฎีกาเก้าสิบสองล้านบาทเศษ วงเงินมันสูงไปตามอายุของกรรมการกฤษฎีกาเหรอครับที่ ผมไม่กล้าบวกนะครับว่ามีกี่คณะแต่คณะอายุท่านเท่าไหร่ ท่านของงบประมาณในแผนบุคลากรภาครัฐวันนี้มีกรรมการร่างกฎหมายที่เป็นข้าราชการประจำมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีท่านไม่ไว้ใจเขาหรอครับถึงยังต้องมีกรรมการกฤษฎีกาที่เป็นคนนอกแล้วหลายครั้ง ล้วนเป็นตำแหน่งต่างตอบแทนสำหรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เกษียณอายุและอาจจะเคยทำงานในการบริหารราชการแผ่นดินที่เข้าไปนั่งเป็นกรรมการกฤษฎีกาค่าเบี้ยประชุมเก้าสิบสองล้านบาทนั้น ตอบโจทย์กฎหมายที่เข้าสู่สภาแห่งนี้กี่ฉบับด้วยความเคารพท่านก็เห็นว่ากฎหมายที่เข้าสู่สภาในการพิจารณาน้อยมาก หลายครั้งนะครับในการจัดรับฟังความคิดเห็นนะครับมีการค่าจ้างพัฒนาระบบร่างกฎหมายและการรับฟังความคิดเห็นใช้ระบบคลาวด์ต่างๆบอกให้มีการทำงานในทุกสถานที่ที่เรียกว่า work anywhere เก้าจุดสอง ล้านบาท ท่านทราบไหมครับในการรับฟังความคิดเห็นกฎหมาย อาญาที่ว่าด้วยการยุติการตั้งครรภ์พี่น้องประชาชนเขาประท้วงกันทั้งประเทศว่ามีการขึ้นเว็บไซต์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไม่กี่วันมีคนเข้าไปอ่านแสดงความคิดเห็นได้แค่ไม่กี่คนจนภาคประชาชนต้องท้วงติงจนนำไปสู่การเปิดรับฟังความคิดเห็นอีกรอบหนึ่ง ท่านไม่ต้องใช้ เก้าจุดสอง ล้านบาทหรอกครับสภาแห่งนี้แทบไม่ได้ใช้เงินขนาดนั้นด้วยซ้ำกฎหมายแก้ไขกฎหมายอาญาที่สสธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์เสนอ มีคนเข้าไปดูในเว็บไซต์ล้านกว่าคนมีคนแสดงความคิดเห็น ห้าหมื่น กว่านี่ไม่ได้ใช้งบขนาด เก้าจุดสอง ล้านบาทแน่ มีกิจกรรมหลักสูตรอบรมผู้บริหารกฎหมายระดับสูง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทฉะนั้นในส่วนของสำนักงานกฤษฎีกาผมคิดว่าจำเป็นต้องทบทวนอย่างจริงจังครับว่าเราต้องการให้รูปแบบของกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายที่รัฐบาลควรรับฟังแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเป็นที่ปรึกษากฎหมายที่ประชาชนเข้าถึงรับฟังได้นั้นเนี่ยต้องเล็กลงแต่มีประสิทธิภาพในวงเงินที่น้อยลงนั่นเป็นหน่วยงานรับงบประมาณหน่วยที่สองครับ หน่วยรับงบประมาณหน่วยที่สามครับท่านประธานครับคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ ด้วยความเคารพนะครับผมฟังท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านบอกว่าจริงๆมีบุคลากรหนึ่งร้อยยี่สิบคนนี่ผมตกใจเลยนะครับ เพราะว่างบประมาณที่กรมได้ได้รับในแต่ละปีนั้นโดยเฉพาะในปีล่าสุดที่ท่านขอมาก็คือจำนวน เจ็ดพัน กว่าล้านบาทเศษ มันมีบางส่วนครับที่อยู่ในแผนบูรณาการจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมอภิปรายในวาระหนึ่ง ผมก็กลับไปบ้านไม่ติดขัดประการใดแต่มีท่านสมาชิกหลายท่านท้วงติงมานะครับจากพี่น้องในสามจังหวัดภาคใต้บอกคุณณัฐวุฒิ ไปดูให้ดี อย่างเช่นงบประมาณกรมน สี่ห้าร้อย ล้านที่อยู่ในแผนบูรณาการการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นยังมีซ่อนอยู่ที่ไม่ได้อยู่ในแผนบูรณาการอีกอย่างน้อยห้าร้อยสี่สิบล้านบาทเศษ นี่แค่โครงการเดียวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการตามล่าหาความจริงที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสายข่าวที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ไม่รู้ว่าเรียกว่าความแตกแยกที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่พี่น้องภาคใต้เขาท้วงติ่งมา ฉะนั้นโดยหลักการดังกล่าวครับผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นงบรับไม่ว่าจะเป็นกำลังพลไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐนี่ผมตกใจนะครับสามร้อยห้าสิบล้านบาทปฏิบัติการข่าวกรอง ข่าวกรองนะครับไม่ใช่ข่าวแกงในวันนี้ของกรมนนั้นถูกต้องควรรับการทบทวนอย่างยิ่งด้วยเหตุผลที่ผมยกตัวอย่างหน่วยรับงบประมาณสามหน่วยครับท่านประธานผมยืนยันที่จะขอตัดลบงบประมาณในส่วนของมาตราเจ็ดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ในวงเงิน สองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทเศษขอบคุณครับท่านประธานครับ